สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตรคำนวณเลขเด่นนะคะ สูตรตัวเดียวแล้วก็ สูตร2ตัวนะคะ คลิปนี้ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังที่แอดคำนวณไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาวงกลมเนาะว่าเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วสูตรนี้เข้าที่4นะคะ แถวนี้นะคะจะใช้1ตัว แถวนี้จะใช้2ตัวนะคะ ระหว่างใช้1ตัวกับใช้2ตัวนะคะ เลขเด่น1ตัวเนี่ยจะหลุดกี่งวด แล้วก็2ตัวหลุดกี่งวดนะคะ แถวนี้นะคะ เลขเด่น1ตัว 5 5 นะคะ 5 ฝั่งนี้นะคะ 6 5 ฝั่งนี้2ตัวนะคะ มาทั้ง2ตัว 9 นะคะ สูตรนี้นะคะ 9 แล้วก็ 0 สูตรนี้นะคะ 2 สูตรตัวเดียว 2 ก็เข้านะคะ 2 งวดนี้หลุดทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรเดียวกันนะคะ แต่แอดจะ แยกให้เห็นชัดๆว่าถ้าเราใช้ตัวเดียวหรือว่า ใช้2ตัวดีนะคะ วันนี้ก็0แล้วก็1นะคะ สูตรนี้เข้าที่0สูตรนี้มาทั้ง0แล้วก็1นะคะ ต่อมาเลย สูตรนี้เข้าที่2ส่วนงวดนี้สูตรนี้ไม่เข้านะคะ 5 5นะคะ 8นะคะ ตัวเดียวก็เข้านะคะ แล้วก็ สูตร2ตัว 9 9นะคะ 2 0นะคะ เจริญที่แถวหน้านะคะเข้าแถวหน้าเนาะเนี่ยค่ะถ้าเป็นสูตร2ตัวนะคะเนี่ยเข้าแต่แถวหน้า แล้วก็4 4นะคะ งวดนี้หลุดนะคะสูตรนี้เข้าที่1แล้วก็0นะคะกลับมาเข้าเหมือนเดิม ฝั่งนี้เข้า2ตัวเลยนะคะ ต่อมาเลย9 9นะคะ สูตรนี้นะคะน่าจะไปตรงกับเลขอาจารย์ดังที่เขาปล่อยแล้วเมื่อวานเนาะเขาน่าจะใช้สูตรนี้นะคะดูจากไทม์ไลน์ของ เลขที่ปล่อยออกมาแล้วก็สถิติย้อนหลังเนาะไทม์ไลน์ย้อนหลังแล้วก็ เลขที่ปล่อยออกมาเนาะ เขาน่าจะใช้สูตรนี้ ต่อมานะคะ7สูตร ฝั่งนี้ได้ทั้ง7แล้วก็8นะคะถ้าใช้2ตัว งวดวันที่30ธันวาคมนะคะ4ฝั่งนี้4ถ้าใช้ตัวเดียวนะคะ ถ้าใช้ตัวเดียวทั้งหมดที่แอดยกมานี้นะคะ17งวด ถ้าใช้ตัวเดียวนะคะก็จะหลุด1งวด หลุด2นะคะแล้วก็ หลุด3หลุด3งวดนะคะแต่ว่าถ้าใช้2ตัวเนาะ ก็จะหลุดแค่1งวดนะคะถ้าใช้ตัวเดียวนะคะ สำหรับคนที่ชอบวิ่งก็ถือว่า17งวดหลุด3งวดสถิติค่อนข้างดีนะคะ แต่ถ้านำไปจับคู่ ใช้2ตัวดีที่สุดนะคะ2ตัวก็คือดีที่สุดเพราะว่า บางครั้งอาจจะเป็นเลขมาด้วยกันเลขไม่มาด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยค่ะถ้าเป็น2ตัวนะคะ สถิติย้อนหลังก็คือหลุดแค่1งวดแต่ถ้า ใครชอบวิ่งชอบอะไรนะคะก็ใช้ตัวเดียวเนาะ ส่วนงวดวันที่นะคะ17มกราคม2560สูตรนี้เนาะก็ง่ายๆเลยค่ะใช้หลักร้อย บวกหลักหน่วยงวดที่แล้ว7นะคะ7บวก7ได้14เลขเด่นก็ได้ที่ได้ก็คือ4และ5นะคะถ้าเป็น2ตัว แต่ถ้าตัวเดียวก็เป็น4ส่วนงวดนี้นะคะ ส่วนงวดนี้5นะคะ บวก4นะคะ5บวก4ได้9นะคะ เลขเด่นตัวแรกก็คือ9แล้วก็บวก1ได้10เลขเด่นตัวที่2ก็คือ0ตัด1ตัวหน้าออกนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ งวดประจำวันที่17 มกราคม 256 ก็คือเด่น9นะคะ ถ้าตัวเดียว ถ้า2ตัวนะคะก็คือ9แล้วก็0นะคะ เด่นนะคะ9 0ถ้าใช้ตัวเดียวก็คือ9ถ้าใช้2ตัวก็คือ9และ0นะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ